ห้องเรียนแห่งรัก คุณครูพรชนก เสนอเรื่อง คำแม่กด คำแม่กดคือคำที่มีดอเป็นตัวสะกด เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ คำแรก กอ ดอ กอด พี่กอดน้อง อ่านอีกครั้งค่ะ พี่กอดน้อง คำต่อไปเลยนะคะเด็กๆ ถาด ถอ อา ดอ ถาด แม่มีถาด อีกครั้งหนึ่งค่ะ แม่มีถาด เรามาอ่านคำต่อไปกันเลยนะคะ มีด มอ อี ดอ มีด พ่อถือมีด อีกครั้งหนึ่งค่ะ พ่อถือมีด คำต่อไปเลยนะคะเด็กๆ คำนี้อ่านว่า แปด ปอ แอ ดอ แปด ฉันชอบเลขแปด อ่านออกเสียงอีกครั้งค่ะ ฉันชอบเลขแปด คำต่อไปเลยนะคะลูกๆ คำนี้อ่านว่าเขียด ขอ เอีย ดอ เขียด เขียดร้องหาคู่ อีกครั้งหนึ่งค่ะ เขียดร้องหาคู่ เป็นยังไงบ้างคะ คำแม่กดนะคะ หวังว่าลูกๆคงจะจำได้นะคะ เจอคำไหนอ่านทันที คุณครูเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ